สวัสดีพี่น้องวันนี้วันที่ 1 พฤษภาวันแรงงานนะครับ ถึงจะเป็นวันแรงงานเราก็ไม่ปล่อย แรงงานทิ้งไปฟรีๆนะ วันนี้ก็มาปลูก ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ที่เอาไว้ ต้มเอาไว้แกงนะครับ มาปลูกบนคันดินนะครับ ที่ปั้นใหม่ๆนะครับ ปลูกไว้นะครับ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับ หน้าฝนถ้า ดินปั้นใหม่ๆนะครับดินก็จะพังทลาย เราก็เลยมาปลูกตะไคร้นะครับ เป็นแนว เป็นแถวนะครับป้องกันดินพังทลายนะครับ นะครับนอกจากหญ้าแฝกที่เราใช้ ที่เขาใช้ปลูก กันนะครับ ก็มีตะไคร้ก็ช่วย ป้องกัน หน้าดินพังทลายได้เช่นกันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ เราเพิ่งคิดค้นขึ้นมา <laughs> เราได้ติดตาม ดูของท่านอาจารย์ท่านอื่นนะครับเขาก็ใช้วิธีนี้นะครับสำหรับที่ ขุดร่องปั้นคันนาใหม่ๆนะครับปั้นแนว คันดินใหม่นะครับอาจจะทำให้ดินพังทลายนะครับ ก็ต้องหาวิธีป้องกันไว้นะครับช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ พอถ้าฝนตกมาหนักๆนะครับช่วงนี้ นะครับ ดินขุดใหม่ก็จะพังทลายนะครับ นะทำให้ดินทรุด ดินต่ำลงเราก็ปลูกตะไคร้ไปเลยนะครับ
มาเยี่ยมเจ๊ตัวซ่อน
ปลูกให้เป็นแนวไปเรื่อยนะครับ จุดนี้นะครับระดับน้ำก็อยู่ประมาณเอวนะครับสูงประมาณเอวนะครับเราก็ ปลูกเหนือระดับน้ำนิดหนึ่งนะครับ นี่คือร่องน้ำนะครับที่ขุดมาปั้นคันนานะครับ เป็นคันนาขนาดกว้าง กี่เมตรนี่2 เมตรครึ่งนะครับ2 เมตรครึ่งยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย ก็ปลูกตะไคร้ก่อนนะครับ ไม่ได้ปัก ตะไคร้เอา หัวลงดินเนาะ ไม่ได้นะ ปักตะไคร้แบบเอาหัวลงดินนะครับไม่ได้เอาหัวขึ้นนะครับถ้าเอาหัวขึ้น ฝนจะแรงนะครับเนี่ยเราปักให้ฝนตกหนักเลยนะครับ ก็มีสองหนุ่มนะครับมาช่วยกัน นะครับ มีนักบอลกับนัก <laughs> เขี่ยบอลนะครับ มาช่วยกันปลูกครับ
วงการลูกเต๋ากับวงการลูกหนัง
<laughs> มีสองหนุ่มวงการลูกเต๋ากับลูกหนังนะครับ วงการลูกหนังขุดนะครับ วงการลูกเต๋าปลูก <laughs> คงจะไปกันได้นะครับ คงจะรอดนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการป้องกันหน้าดินพังทลายนะครับ หรือท่านที่มีพืชชนิดอื่นนะครับ ก็ให้ลงไว้ นะครับ ถ้าเข้าหน้าฝนอะไรอาจจะหว่านข้าวหว่านอะไรลงตามนี้ครับ ให้มันขึ้น ป้องกันหน้าดินพังทลายถ้าไม่มีตะไคร้นะครับ นะครับ อันนี้ฝนตกมาไม่กี่ครั้งก็ดูนะครับ น้ำก็เริ่มเซาะ หน้าดินนะครับ นี่ครับ เริ่มมีรอยเซาะแล้วนะครับ ฝนตกไม่กี่ครั้งนะครับ ก็มีพังลงบ้างครับ เราก็ต้องหาแนวป้องกันไว้ นี่ครับก็ปลูกตะไคร้กันไปนะครับ ก็ปลูกระยะห่างประมาณ30 เซนนะครับโอ้เริ่มห่างขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> จาก ตอนแรกกะไว้ที่25 เซนนะครับ4 เมตร1 เมตร4 ต้นนะครับ อันนี้ห่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะกลายเป็น1 เมตร2 ต้นแล้วนะครับ ก็ตะไคร้ต้น ใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ
คุ้มค่ากันเลย
นี่ตะไคร้ของเรานะครับ ต้นใหญ่พอสมควร
เอาคุ้มค่าแรงไงเอาคุ้มค่าเบี้ยปีศาจ
ครับ โอ้โหต้นตะไคร้ ใหญ่กว่านิ้วโป้อีกครับ ต้นตะไคร้สวยมากช่วงนี้นะครับ เอามาปลูกไว้นะครับ นี่ครับก็ เอาจอบนำร่องแล้วก็ใช้เสียมแซะเข้าไปเหมือนขุดปูนะครับ <laughs> ปลูกเข้าไปนะครับ ตะไคร้สวยๆงามๆนะครับ ตะไคร้ก็แพงเช่นกันนะครับ ประมาณ นะครับเห็นขายตามตลาดนะครับ มัดละ5 บาทนะครับ ตามตลาดมัดละ5 บาทนะครับ พอเอามาขายในชุมชนดึงออก อีกนะครับ แบ่งเป็น2 มัดนะครับ จาก1 มัดเป็น2 มัด เป็นมัดละ5 บาทนะครับ คนขายในตลาดชุมชนก็ได้กำไรไปอีกครึ่งหนึ่งครับ นี่ครับตะไคร้ พวกผมก็ เห็นว่ามันแพงก็อ้าว เลยนำมาปลูกกันนะครับ ก็ช่วยๆกันไปนะครับ อันนี้ก็โครงการตรงนี้ก็จะเป็นปลูกพวก ไม้ผลนะครับ มะพร้าว เอ่ยนะครับ มะม่วง อะไรอีก ฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจู มะม่วงก็ แล้วแต่จะหาได้นะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แต่ตอนนี้ยังหาพันธุ์ไม่ได้ก็ลงตะไคร้ไปก่อนนะครับ ป้องกันหน้าดินพังทลายไปก่อนนะครับ ท่านใดที่สนใจก็แวะเข้ามาชมได้ครับ ใน YouTube นะครับ วิถี เซราะกราวนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ